ก็ถือว่าเป็นเลื่อนชั้นของเสกสกลแล้วนะนี่งานเป็นรูปธรรมแล้ว
อืมแก้ปัญหาหวยแพงลอตเตอรี่แพง
แสดงว่าใครก็ตามที่อวยท่าน
ได้ตำแหน่งดี
ไม่ว่า
ยุคทองของการทำงานด้วยลิ้นแต่ตอนแรกเขา acting ว่าเขาแก้ได้ไง
นี่ท่าน มันได้แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ไง
ไม่ได้
ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง
คือต่อหน้าท่านก็ขายราคาเท่านั้นน่ะ
อืม
พอท่านเดินลับหลังก็ขายราคา
ยิ่งแก้
อ่า
เปลี่ยน
ยิ่งยุ่งแต่ก่อนมันแปดสิบห้าบาท
อืม
อืม เดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะร้อย
ก่อนพริกแดงเนี่ยแปดสิบห้าบาทเก้าสิบบาทรวมชุดอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่พี่ชูวัฒน์
ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
แล้วแล้วแล้วผม
อ๋อต่อ ต่อใบเนี่ยนะ
ต่อใบฮะ
แล้วผมว่าผลเดียวที่ได้จากการแก้เนี่ยนะคือการตั้งพวกตัวเองไปไปคุมกองสลาก ไปเป็นกรรมการกันคืออ้างว่าตั้งพวกตัวเองไปคุมกองสลากเพื่อจะแก้ปัญหาแต่
ก็แค่นั้นแหละ
แต่จริงๆแล้วมันมีอีกนัยยะหนึ่งใช่ไหม
เออ
อ่าแต่เราเราเราไม่เราไม่ต้องพูดใช่ไหม
นั่นนะฮะ รู้ๆกันครับรู้ๆกัน
อ่า
อย่าแก้เลย
อืม
อย่างน้อยเนี่ยตอนคุณไม่แก้เนี่ยมันยังมากลับมาที่แปดสิบห้าบาท
แล้ว แล้วแล้วพวกที่ตั้งเข้าไปไปไปคุมกองสลากแล้วอ้างว่าจะไปแก้แล้วแก้ไม่ได้ก็ไม่มีใครรับผิดชอบด้วยการลาออกด้วยนะ ก็กินเงินเดือนก็กินเบี้ยเลี้ยงมหาศาลกันต่อไปแก้ปัญหาไม่ได้แต่กูไม่ออกคือยุคนี้เป็นยุคแบบนี้จริงๆนะทุกคนที่พลเอกประยุทธ์ตั้งหรือพวกแกตั้งเข้ามาไปดำรงตำแหน่งแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ยกูไม่ออก
อืม
หมูตายกูไม่รู้ ของแพงกูไม่ไป
คือ
ลอตเตอรี่แพงกูไม่เกี่ยว
เขาสะกดคำว่ารับผิดชอบไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่เป็นแล้วก็
นั้นไม่ต้องไปหวังแต่ว่าผมงงว่า
อืม
ประเด็นเนี้ย มันจนกระทั่งมันไม่แก้กันละมั้ง
อืม
อืม
ไม่เห็นมีคือไม่ต้องแก้กันแล้วคือชาวบ้านเขาไม่ได้หวังแล้วว่าคุณจะต้องแก้แล้วมาอยู่ดีหยิบเรื่องมา
อืม
นี่
มันไม่ไปแก้เรื่องหมูแพงเรื่องน้ำมันแพงเรื่องแก๊สแพงซึ่งแก้ได้ง่ายมาก
อืม อืม
คอรอมอมีมตินิดเดียว
เบี่ยงเบนความสนใจ
อ่า
สร้างภาพว่าพยายามทำอะไรอยู่
หรือหรือว่าอยากให้เรื่องนี้มันไปกระทบบิ๊กแดง
ไม่รู้
บิ๊กแดงจะมาเปล่า
ไม่ไม่มาแล้วไม่มา
สกัดดาวรุ่ง
เออ
ไม่รู้
โอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจนี่เราพูดเรื่องอะไรกันคือผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลงนามในคำสั่งนายกรัฐมนตรีฮะ
อ่า
แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาที่เกินกว่ากำหนด
ครับ
มีรายชื่อหลายท่านเลยนะฮะสองท่านหลักๆเนี่ยที่ไฮไลท์มาเลยคือ คุณอนุชานาคาสาย
โอ้
เป็นประธานกรรมการ ท่านที่สองนี่อาจารย์อาจารย์ผมกลัวอาจารย์จะร้องดังกว่านี้
โอ้ ใครครับ
เดี๋ยวอาจารย์รูดซิปก่อนนะฮะ
ครับ
ท่านที่สองดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์
โอ้ my god Oh my god
นะ สองสองท่านนี้นะอันนี้เป็นสองท่านที่เขาไฮไลท์ชื่อมาเลย
Oh my god What the hell
สองท่านนี้จะเข้ามาดูแลเรื่องความเดือดร้อนจากการเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกินราคา
โอ้โหย
ประกอบกับมีอีกคณะกรรมการอื่นๆอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุดปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงการคลังและอื่นๆอีกนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นเลื่อนชั้นของเสกสกลแล้วนะนี่งานเป็นรูปธรรมแล้ว
อืมแก้ปัญหาหวยแพงลอตเตอรี่แพง
แสดงว่าใครก็ตามที่อวยท่าน
ได้ตำแหน่งดี
ไม่ว่า
ยุคทองของการทำงานด้วยลิ้น ถ้าถ้าออกจากรัฐบาลชุดนี้ไปแล้วไปสมัครงานอื่นประสบการณ์ในการทำงานกับเจ็ดปีคุณคือคืออะไรอ๋อลิ้นผมดี ลิ้นผมขัดรองเท้าได้ลิ้นผมเลียดีประจบเก่ง
โอเค
เอาจริงๆนะนึกถึงคนที่อยู่กับรัฐบาลชุดนี้นะเจ็ดปีเนี่ยผลงานที่ความสำเร็จคืออะไร คืออะไรอะ
ผมอันนี้ที่พูดไม่ได้นะคือคือมันไม่รู้จะตอบอะไร
ด่าด่าคนเห็นต่างแถลงข่าวด่าทักษิณแถลงข่าวด่ายิ่งลักษณ์แถลงข่าวด่าประชาชนแถลงข่าวด่าเสรีพิสุทธิ์แถลงข่าวด่าเพื่อไทยแถลงข่าวด่า Voice ที วี โพสต์ข่าวด่าคนเห็นต่าง
โอเคก็
เบี้ยวเบี้ยวคำสาบานประกาศว่าจะไล่แอมเนสตี้ออกจากไทยถ้าไล่ไม่ได้ผมจะลาออกแล้วตอนนี้ออกไหม
ก็ก็ก็บอกว่ากำลังพยายามอยู่
เขาบอกว่ายังไล่อยู่ไง
อะไรอยู่
<laughs>
คือเอาอย่างนี้คือคนอื่นผมไม่ว่าอะไรแต่รอบนี้คุณเสกสกลอย่าสัญญาว่าจะแก้ปัญหาลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าทุกเรื่องที่คุณสัญญาไม่เกิดเลย กับย่าโมก็เบี้ยวคำสาบานประกาศไล่แอมเนสตี้ถ้าไล่ไม่ได้จะออกจากจะลาออกเนี่ยก็ไม่เห็นออกสักทีนึงเนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องลอตเตอรี่จะแก้จะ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 สาบานอะไรอีกไหมคราวนี้
ไม่ไม่แต่ผมที่ผมคิดทำไมอยู่ๆตั้งดรเสกสกลเข้ามาในใน
ไม่
มันก็ต้องตอบแทนบ้างเขาพยายามมา
คณะนี้ หรือ
ตั้งมาเหมือนให้เขามาโดนด่า พลเอกประยุทธ์เกลียดเขาเหรอ คือรู้อย่าตั้งเขามาอย่างเงี้ยมันเหมือนเอาเขามาโดนด่าจะตั้งเขามาทำไม
ไม่ หรือหรือ หรือท่านมั่นใจว่าว่าที่ผ่านมาคุณเสกสกลทำหน้าที่แล้วปกป้องแบบว่าอธิบายแล้วคนเข้าใจได้ดีก็เลยให้ให้คุณเสกสกลมาเพราะพร้อมที่จะอธิบายประชาชนตลอดเวลาหรือเปล่ามันมันมีความเป็นไปได้ไหมในมุมนี้
แล้วเอาคุณอนุชามาเนี่ยเอาไหมให้อนุชาโดนคนเขาด่าเหรอ คืองานนี้มันมาคืองานมาขึงเพื่อให้คนเขาด่า
คือคืองานนี้ไฮไลท์หลักๆเนี่ยมันต้องเข้าใจเรื่องระบบ
งานนี้มันไม่ได้มันไม่ได้แก้ด้วย detail ฮะ
อืม
มันแก้ด้วยครม.เอายังไง
อืม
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 คือเรื่องแบบนี้ยิ่งคุณไปลง detail มันยิ่งแก้ไม่ยากไอ้แก้แก้ไม่ได้
อืม
อันนี้คุณจะต้องไปว่ากันด้วยเรื่องเปลี่ยนเป็นลอตโต้ไหมออนไลน์ไหมอะไรเงี้ยฟันธงเปี้ยงไปเลยทีเดียวหรือไม่ก็
อืม มันต้องเข้าใจเรื่องระบบนั่นนะ
อืม
กลับไปแบบเดิมกลับไปแบบเดิมเนี่ยอย่างน้อยคุณยัง
อืม
ราคายังไม่ถีบขนาดนี้เพราะต้นทุนในการรวมชุดมันน้อยน้อยกว่านี้เยอะตอนนี้คุณไปเพิ่มทำให้การรวมชุดมันแพงขึ้นมันมีค่าใช้จ่ายในการรวมชุดมันก็เลย
อืม
อืม
แพงขึ้น
อืม
อืม เอาพี่ชูไปดีกว่านะ
เละละ
คือพูดจริงชาวบ้านทุกคนรู้หมดอะว่าแก้ยังไง
อืม
เออ
มีวิธีสารพัดเลยที่จะแก้ตั้งแต่ลั่นเลขไม่ซ้ำกันเลยแต่ละใบหรือวิธีแบบลอตเตอรี่ออนไลน์หรือลอตโต้ออนไลน์
ครับ
มีวิธีสารพัด
ครับคือ ใช่คือคือจริงๆแล้วอะแต่ก่อนหน้ารัฐบาลนี้มาสมัยคุณทักษิณนั้นมันก็แก้ปัญหาด้วยการที่เข้าระบบออนไลน์ใช่ไหม
อืม
และไอ้ระบบออนไลน์มันก็น่าจะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ไปไปล้มโครงการเขา
อันนี้ปัญหานี้เจ็ดปียังแก้ไม่ได้ ผมว่าเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าคงหาเสียงแบบนี้สำหรับประชาชนที่อยากให้มีการแก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพงขอให้เลือกพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกเราจะได้แก้ปัญหาที่รัฐบาลที่แล้วหลังจากปีห้าเจ็ดแก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพงล้มเหลวพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐจะเข้ามาอาสาแก้ปัญหานี้ประสบความสำเร็จ คือด่ารัฐบาลเก่าจนชินไงแล้วลืมไปว่าตัวเองเนี่ยยึดประเทศมาเจ็ดปีแล้ว
จริงๆปัญหาเนี้ยผมว่ามันเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ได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 ้ดีที่สุดด้วย
แล้วก็ดูนายกเขา
มันควรจะเป็นปัญหาที่ง่ายที่สุดที่
คือ
ใช่
แก้ด้วย
ใช่
ใช่คือทุกอย่างมันไม่ได้มี factor อะไรเยอะแยะเลยมันอยู่ที่ตัวเองหมด
เป็นเป็นของที่รัฐบาลผลิตเอง
ใช่
ของทั้งหมดอยู่ในมือรัฐบาลเองหน่วยงานรัฐเองแต่พอแพงแก้ไม่ได้เจ็ดปีไม่มีปัญญาแก้
ผม ผมนี่แบบ
แล้วนี่กรรมการชุดใหญ่มากเลยนะ
ชุดใหญ่คือมัน
มีกรมนมีอะไรหมดเลยนะ
เออเออมันจำเป็นต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ในกรรมการลอตเตอรี่เขาเนี่ย
พี่ชู
คือมันเป็นนโยบายสร้างรายได้สักอันเดียวไง
คือเออพี่ชูพูดแล้ว
คือรายได้เนี้ยคุณต้องไปลุ้นเอา
เออสร้างรายได้ให้คนที่ได้เป็นกรรมการ
คือพี่ คือคุณผู้ชมฮะรายดูดูรายชื่อคณะกรรมการนะอัยการสูงสุดปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงยุติธรรม
เออ
เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาผอ.สำนักงานงบประมาณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอ้โหมาหมดเลยอ่ะ
อันนี้แนวแนวพลเอกประยุทธ์เลยนะมีปัญหาปุ๊บตั้งข้าราชการแล้วก็นักการเมืองพวกตัวเองมาคุม
คือมันต้องขนาดนี้เลยเหรอกับการแก้ไขปัญหาเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายแพงเนี่ย
เออ
คือเป็นนโยบายเดียวที่จะสร้างรายได้ให้ประชาชนคุณต้องไปลุ้นเลขเอา
คุณมีมาตราสี่สิบสี่ตอนนั้นคุณ
ไม่แต่
ไม่มีไม่มีนโยบายทำมาหากินไม่มี
เออแต่
คือ
นโยบายทำให้คุณทำมาหากินได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ไม่มี
แต่นี่คือละครลิงไงเพื่อสร้างภาพว่าได้แก้ปัญหาไงคือวิธีพลเอกประยุทธ์คือเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ยผมตั้งกรรมการ หรือไม่อันที่สองคือให้โฆษกแถลงว่าพลเอกประยุทธ์ห่วงใยประชาชน และได้สั่งการคนอื่นให้แก้ปัญหา
อ่า อ่า คือครั้งแรกที่แก้ตอนนั้นใช้มาตราสี่สิบสี่ป่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ครั้งนี้เนี่ยใช้ทุก ทุกหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมอืม ส่วนคนที่แก้แล้วไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็ยังอยู่ต่อไปนะไม่ไม่มีใครหายไปไหนนะ
ผมวางแล้วผมเปลี่ยนข่าว
เป็นวิธีแก้ปัญหาที่สุดยอดมากเลย
ผมผมรู้สึกว่า